สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไปพายกตา ผมบ่าวนัสวาดินครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันที่เก่าเนาะบ่ได้พ้อพี่น้องหลายมื้อละนะครับ มื้อนี้ว่างเดี๋ยวมาลงคลิปเฮ็ดอาหารแบบบ้านๆให้เบิ่งคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นเมนูบ้านๆคือเก่าครับ นี่ อ่ะ ที่เห็นวัตถุดิบอยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือ ปีกไก่ครับ ปีกบนไก่นะครับ เอามาผัด ปีกบนไก่ผัดพริกเผามื้อนี้เนาะเอาเป็นเมนูง่ายๆนี่แหละสไตล์บ้านๆเรานะครับ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็มีพริก พริกหั่นเฉียงนะครับ แล้วก็เพเขาน้ำพริกเผานะครับ แล้วก็ ปีกไก่บนนะครับ แล้วก็ มีข้าวโพด มีหอมหัวใหญ่มีต้นหอมนะครับ กับประมาณนี้นะครับเนาะวัตถุดิบเนาะ กับผมมีอย่างไรเดี๋ยว มาลุยขั้นตอนต่อไปเลยเนาะครับเนาะ บ่หลายมันจิกินเวลา อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของแป๊บนึงครับ ครับผม ลุยกันเลยบัดนี้ ใส่มันจักหน่อยครับ ผมไม่ใส่หลายนะเพราะให้มัน ทั่วกระทะจักหน่อยเพราะว่าเขาสิ ผัดน้ำพริกเผาก่อนนะครับให้มันหอมก่อน นะบัดนี้ เอาน้ำพริกเผาเขาลงเลยครับ เดี๋ยวผัดพริกเผาก่อนครับจักหน่อยก่อน ให้มันหอมก่อน อ่าผัดพริกเผาหอมๆได้ที่นะครับ น้ำใส่ไปนี่ นะครับเติมน้ำไปอย่างน้อยครับ โอ้ หอมกุ้มเลย อ่ะน้ำใส่ไปนี่ครับ นะ เอาผัดแล้วน้ำใส่เลยหม้อมันเดือดทีนะครับเนาะ มาปรุงรสเลยครับบัดนี้ ปรุงรสกันเลย น้ำตาลครับ ผมใส่ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ อ่าประมาณนี้ น้ำปลาเล็กน้อยครับ มาครับบัดนี้ปรุงรสแล้ว อ่าตามด้วยไก่เลยครับ ไก่ที่เขาเตรียมไว้นี่ ปีกไก่เขานี่ อ่ะ ปีกไก่ลงไปเลย เดี๋ยว ผมขออนุญาตคนก่อน ให้มันเข้ากัน นี่ เดี๋ยวครับ เขาที่ อ่า อบไก่มันสุกก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝานะครับเนาะ ให้ไก่มันสุกแล้วเขาจังที่เอาผักพวกนี้ ที่เขาเตรียมไว้นะครับ ลงเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับ เอา มาครับผม หม้อได้ที่แล้วนะครับ ไก่เขากะนี่ครับเห็นบ่ มาครับ อ่าต้นหอมเอ้ยบ่แม่นต้นมันต้นหอมหอมหัวใหญ่ โอ้ยจำผิดจำถูกแล้ว อ่าใส่เลยครับ อ่าตามด้วยข้าวโพดอ่อนครับ นี่ครับนี่ ตามด้วยข้าวโพดอ่อน อ่า ตามด้วยพริกครับพริก พริกข้างมัน เฉียงนี่ใส่เลย โอ้น้ำกำลังข้นเลยครับเห็นบ่ โอ้สุดยอด โอ้ผมว่าผมจะเฮ็ดหน่อยๆแล้วมันบ่หน่อยนี่หลายเติบมันเข้าไป ประมาณโอ้ ไปเฮ็ดมาได้หลายเติบครับ อ่ะต้นหอมใส่เลยครับบัดนี้ ใส่ทีละนะครับเนาะ นี่เป็นอันเสร็จ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ แต่ยังไม่ได้กับข้าวกับล้อมือนะครับนะ แบบบ้านๆเลยนี่ นี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ นะครับเนาะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปีกไก่ผัดพริกเผามื้อนี้ เสร็จแล้วครับพร้อมเสิร์ฟนี่ ว่าสิเฮ็ดน้อยๆกินแซ่บๆบ่แม่นครับ ได้หลายเติบ โอเคครับผม เสร็จแล้ว นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากพ่อพี่น้องเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณครับ